ในขณะที่เกษตรกรอำเภอขลุงนะคะได้พาผู้สื่อข่าวไปดูความเสียหายหลังโดนพายุพัดถล่มหอบผลผลิตที่รอใกล้จะเก็บคาดความเสียหายหลายแสนบาทค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บ้านตะบกพะโลงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเพื่อดูความเสียหายที่เกิดจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อช่วงเย็นของวันนี้โดยเฉพาะสวนผลไม้ของนางสุนีสนิทม่วงอายุ 76 ปี อยู่บ้านเลขที่ 24 หมู่ 4 ตำบลซึ้ง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ชาวเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายมากสุด นางสุนีสนิทม่วง ชาวเกษตรกรหมู่ 4 บ้านตะบกโพรง ได้พาผู้สื่อข่าวดูความเสียหายในสวนทุเรียนที่ล้มโค่นจากที่โดนพายุพัดถล่มช่วงเมื่อเย็นวานจากการสอบถามนางสุนีเกษตรกรชาวสวนได้ความว่าตนเองมีสวนผลไม้เนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ที่ปลูกลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองและกำลังจะเก็บเกี่ยวได้ในวันนี้แต่กลับโดนพายุพัดถล่มร่วงหล่นกระจัดกระจายเกลื่อนเต็มสวนซึ่งตนเองรู้สึกตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากไม่คิดว่าพายุที่กำลังมาในครั้งนี้จะพัดผ่าถล่มสวนของตนเอง โดยนางสุนียังกล่าวต่ออีกว่ากว่าจะมีรายได้ในแต่ละปีจากการทำสวนต้องมีต้นทุนในการดูแลแต่ละปีซึ่งบางปีก็โชคดีที่ไม่ได้รับผลกระทบจากพายุแต่บางปีก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะเป็นภัยธรรมชาติส่วนค่าความเสียหายนางสุนีสนิทม่วงเจ้าของสวนประเมินไว้หลายแสนบาทเนื่องจากว่าทุเรียนของตนเองยังไม่ได้ตัดเลยจึงมาโดนพายุพัดถล่มเสียก่อนส่วนผลผลิตที่ร่วงหล่นเสียหายตนเองจะทำการคัดเลือกผลที่ไม่ได้รับความเสียหายส่งขายในราคาต่ำกว่าท้องตลาดและส่วนผลที่เสียก็จะนำไปทิ้งหรือไม่ก็นำไปแปรสภาพเป็นปุ๋ยต่อไปส่วนพื้นที่ความเสียหายของหมู่ 4 ตำบลซึ้งอำเภอขลุงเบื้องต้นยังพบเสาไฟฟ้าของหมู่บ้านได้รับความเสียหายล้มหักจำนวน 5 ต้นทางเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าขลุงได้มีการเร่งรีบเปลี่ยนเสาไฟก่อนจะทำการปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ชาวบ้านได้ใช้ตามปกติ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ยังฝากเตือนให้เกษตรกรติดตามฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดด้วยเพื่อเป็นการเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่อาจจะเกิดขึ้นอีกค่ะ
ก็ตอนเย็นประมาณ5 โมงกว่าก็เสียงลมมันมาอู่อู่สักพักมันก็เป็นหมุนมา
ครับ ครับ
เสียงต้นทุเรียนมันโค่นก็ป่าก็อยู่ในขนำก็มันจะมืดแล้วนี่มันก็ไม่ได้ออกมาดู
ครับ
เช้าออกมาดูก็เห็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ครับ
น้ำตาไหลค่ะ
อืม
หมอนทองเยอะค่ะแล้วก็ไอ้ก้านยาวชะนีมันก็หลายแสนอยู่ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้
อืม
ตัดเลย ไม่เคยเลยค่ะมีครั้งเดียวก็ลูกหล่นไม่เท่าไหร่
อืม